สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารที่ช่วยบำรุงฮอร์โมนและต้านอาการวัยทองกันค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너.
ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลกัน ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ มีการอัปเดตสาระดีๆทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพูดถึง 5 กลุ่ม อาหารบำรุงฮอร์โมน รับมือต้านภัยอาการวัยทองค่ะ เมื่อระดับฮอร์โมนลดลงตามวัย นอกจากการปรับวิธีคิดที่ช่วยให้เราสามารถรับมือกับอาการวัยทองได้อย่างมีสติขึ้น ตลอดจนการปรับวิถีชีวิตด้วยการหันมาใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง ไม่อยู่นิ่งเฉย และออกกำลังกายอยู่เป็นนิจแล้ว ยาดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารบำรุงฮอร์โมนนั่นเอง อาหารอร่อยทดแทนฮอร์โมน นอกจากนี้เรามีอาหารทดแทนฮอร์โมนเพศหญิงมาแนะนำกัน โดยคุณดวงสมร สุยะสุนานนท์ และคุณกุลวดี บุญยทรัพยากร ฝ่ายโภชนวิทยาและโภชนบำบัด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้แนะนำอาหารที่มีสารสำคัญตามธรรมชาติ คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งสามารถช่วยลดอาการวัยทองได้ดี จะมีอะไรบ้างนั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ มีด้วยกัน 5 กลุ่ม 1. กลุ่มถั่วต่างๆ เช่น ถั่วเหลือง เกาลัด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วลิสง และจมูกข้าวเป็นต้น 2. กลุ่มผัก เช่น บรอกโคลี ผักกาด กะหล่ำปี ดอกกะหล่ำ หน่อไม้ฝรั่ง ต้นกระเทียม 3. กลุ่มพืชประเภทหัว เช่น กระเทียม หอมหัวใหญ่ แครอท เป็นต้น 4. กลุ่มผลไม้ เช่น ลูกพรุน ลูกพีช ลูกพลัม สตรอเบอรี่ เป็นต้น 5. กลุ่มผลของพืชที่เป็นผัก เช่น มะเขือ มะเขือเทศ แตงกวา พริกหวาน นอกจากนี้ยังมีอาหารบางชนิดที่ช่วยเสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ เช่น น้ำผึ้ง อุดมไปด้วยสารโบรอน ซึ่งช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงาน และใช้ประโยชน์จากฮอร์โมนเอสโตรเจน และฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีประโยชน์ต่อคนที่เข้าสู่ภาวะวัยทองที่ฮอร์โมนเริ่มลดลงแล้ว อะวาคาโดมีกรดโฟลิกที่ช่วยเผาผลาญโปรตีนและพลังงานในร่างกาย และยังมีวิตามิน B6 ช่วยเรื่องการไหลเวียนของฮอร์โมนเอสโตรเจนในกระแสเลือดของผู้หญิง โดยเฉพาะในผู้หญิงสูงวัยที่การผลิตฮอร์โมนเริ่มลดลง เห็นไหมล่ะคะว่าแค่อาหารก็ช่วยให้วัยทองไม่ใช่เรื่องที่น่าหงุดหงิดอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐.